จากคนที่เคย กลับกลายเป็น เซฮัลโหลฮะจุ๊บจุ๊บตุ๊กแกร้องใช่สัตว์เลี้ยงหนูเองค่ะพี่สุรินทร์ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ แล้วชื่อว่าน้องโชคดีนะคะทุกคน น้องจะมาให้โชคอย่ามาทักทายทุกคน อ่างวดนี้เราต้องถูกหวยนะคะทุกคน แต่สองสามวันก่อนนะน้องไปนอนบ้านคนอื่นนะทุกคน น้องไปนอนร้องที่บ้านคนอื่นเขาน่าจะไล่กลับมาแล้วหนูว่า ถึงได้กลับมาหาเรา พี่ขุนพลสวัสดีค่ะ ไม่ใช่ ไม่เจ็บอย่างฉันใครจะเข้าใจ ว่ารักน่ากลัวฉันได้ กี่คนที่เขา ทุกคนเราเสียบสายชาร์จแป๊บนึง เรียกอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวฝันก่อนนะคะ เดี๋ยวขอฝันแป๊บ เดี๋ยวขอนอนฝันก่อนว่าเลขอะไร ขอบคุณที่กดติดตามนะคะพี่แบงค์พี่ วรวุฒิสวัสดีค่ะ เราจะหายป่วยแล้วนะทุกคน ดูดิ เดี๋ยว เดี๋ยวเลขแต่ว่าหนูชอบทะเบียนรถหนูมากแต่ว่างวดที่แล้วรถแต่ว่างวดที่แล้วเลขมันก็ออกทะเบียนรถหนูนะอยู่ใกล้แถวบางนาไหมครับใช่ค่ะชมรมนักยิง ปลา ชมรมนักยิงปลาปลาอะไร อยู่แถวปากน้ำปากน้ำโพอ๋อไม่ใช่ พี่พี่สวัสดีค่ะแม่สอนแล้วสวัสดีค่ะ น้องอังสวัสดีค่ะคุณพี่อังสวัสดีค่ะ เป็นคนเบิกบานสวัสดีขอบคุณที่กดติดตามนะคะ คนเบิกบานทัก ทักทายนะคะทุกคน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะทุกคน เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะทุกคน พี่ต้นอ้อสวัสดีค่ะ ชา จาดาจาดาดาจา อุ้ยทุกคน จะบอก จะบอกตอนนี้ไม่รู้จะรับได้หรือไม่ เธอยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นใด จะบอกตอนนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป เหนื่อยพอแล้ว ขอบคุณค่ะ เหนื่อยพอแล้วที่จะมีเธออยู่ใกล้ๆคุณเจนเหรอ ทักทายค่ะ พี่ศิลปนภา ปากแดงเหรอคะ ปากไม่แดงเท่ามือแล้วเนี่ย ปากหนูแดงเหรอ ทุกคน มันหนูทาตั้งแต่เช้าแล้วนะทุกคน มันเป็นเอฟเฟกต์ด้วยว่ะทุกคนมาใส่แอป ฟิลเตอร์ด้วยแล้วมันก็เลย อันนี้เหรอ ปากไม่แดงไม่มีแรงทำงานครับ งามครับขอบคุณค่ะนึกว่าไปสักปากมา จริงเหรอ ปากแดงขนาดนั้นอะ พื้นฐานปากเรามันอันนี้หรือเปล่าทุกคน พอเจอฟิลเตอร์แล้วมันก็อันนี้อะ ออกไหม ศพเหวอเลย โอ้โอ้ปากแดงๆจะไว้ใจได้กะใช่ไหม หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กะ ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กะ ว่าใจก็เจ้า ทุกคนกินข้าวหรือยังเอ่ย ว้าวขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ หนู challenge ดอกกุหลาบไปตั้งเก้าสิบกว่าดอกเลยทุกคน ทุกคนส่งดอกกุหลาบให้หนูหน่อย น่ารักเกินพี่เอกสวัสดีค่ะ เหมือนที่ตาหนูแดงๆเพราะว่าคอนแทคเลนส์น่าจะหมดอายุแล้ว เพราะว่าหนูสายตาสั้นนะทุกคน หนูต้อง ไปซื้อคอนแทคเลนส์ใหม่ พี่เต้ยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเธอมาช่วย เป็นเธอได้ อุ้ยพี่ซอมบี้ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ แล้วพี่ทีสวัสดีค่ะ คนนี้ทำ แมวโรดมจีนใช่ไหม พูดไปเรื่อย น่ารักดีขอบคุณนะคะ